สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ Channel Ice Bike Shop อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองของ Channel Ice Bike Shop พบกันเช่นเคยครับกับรถบิ๊กไบค์คันสวยจากร้าน Ice Bike Shop วันนี้เรามาพร้อมกับรถจากค่าย Honda CB หกห้าศูนย์ อาร์ Neo Sport Cafe ปี สองพันสิบเก้า ผมบอกไว้เลยใครที่เป็นแฟนๆ ซีบี หกห้าศูนย์ อาร์ ราคาแบบว่าว้าวว้าวและสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเจ้า Honda CB หกห้าศูนย์ อาร์ ให้สำหรับแฟนๆที่เข้ามาชมใน Channel นี้ ตามมาชมกันได้เลยครับผม และสำหรับสเปคคร่าวๆของเจ้า Honda CB หกห้าศูนย์ อาร์ นี้ รถคันนี้ปรับโฉมขึ้นมาใหม่ มีระบบเทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะทันสมัย และมาในราคาที่บอกได้เลยว่าไม่แรงเลย มีระบบ Traction Control ระบบ Slipper Clutch ระบบเบรก เอ บี เอส โช้คหน้าเป็น Upside Down ของโชว่าคุ้มมากนะครับ บอกเลยสำหรับโช้คหัวกลับ และก็มาพร้อมนี่เลยครับ ของแต่งหลายรายการด้วยสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่ ซีบี หกห้าศูนย์ อาร์ ตอบโจทย์มากสำหรับการใช้งาน เดี๋ยวเราจะมาดูของแต่งกันก่อนแล้วกัน การล้มแต่งซ้ายขวา ด้านขวาจะมีรอยล้มแปะนิดเดียวนะครับ เรารับประกันรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมา และมาที่ Undertail แต่งไฟท้ายแต่ง ป้ายทะเบียน ยัดซุ้ม กันดีดหลังเบาะแต่งชุดนี้เบาะคนนั่งซ้อนนิ่มมาก นั่งสบาย และก็มาที่มือเบรกมือคลัตช์แต่งปลอกแฮนด์ Racing Boy บังโคลนหน้าคาร์บอน รวมถึงกาดหม้อน้ำ เรามีกันมาให้ครบๆเลยสำหรับของแต่งเจ้า ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ คันนี้ และสำหรับ feeling ในการขับรถส่วนตัวผมมีความชอบเป็นพิเศษ ยิ่งโฉมนี้แล้วผมรู้สึก happy กับมันมาก รูปทรงของรถคันนี้ค่อนข้างกระทัดรัด ตัวผมเองนั้นสูงเพียง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตรแต่พอมาลองคร่อมเจ้าคันนี้แล้วผมค่อนข้างจะโอเคกับมันเลย โช้คหน้านะครับมีการโหลดลงไปหนึ่งนิ้วแล้วนะครับ รวมถึงตุ๊กตาแฮนด์ค่อนข้างจะยกสูงขึ้นมานิดนึงทำให้ท่านั่งในการขับขี่นะครับ ผมคิดว่าสบายมาก และก็ โช้คหน้าเป็น upside down ไม่ว่าจะขี่ทางไกลหรือเข้าเมือง ผมรู้สึก happy กับมันจริงๆ ถ้านั่งสบายมาก ใช้งานต่างจังหวัดไม่เหนื่อยแน่นอน ขี่สบายรับประกันเลยสำหรับใครที่ชอบครับ ลองแวะเข้ามาเยี่ยมมาคล่อมมาชมตัวจริงได้ที่ร้าน Ice Bike Shop เลย และสำหรับราคา ใน อี พี ที่สองนี้ ผมเสนอขายที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครซื้อเงินสด หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อจัดไฟแนนซ์ครับ ดาวเริ่มต้นเพียง เก้าพัน บาทเท่านั้น เราฟรีโอน ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ฟรีค่าดำเนินการ และที่สำคัญเราฟรีประกันภัยให้ท่านด้วย ลองแวะมาเยี่ยมมาชมครับ ราคานี้ผมบอกไว้ก่อนว่าไม่มีมาบ่อยๆแน่นอน ราคาแบบนี้ว้าวไหมถ้าว้าวเข้ามาครับทักกันมาได้เลย ยินดีให้บริการครับผม และร้าน Ice Bike Shop ของเราครับ ตั้งอยู่จังหวัดปทุมธานี ตำบลคลองหก ใกล้กับมหาลัยราชมงคลธัญบุรีครับ เปิดให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุด เก้าโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่ม และวันนี้ขอขอบคุณเจ้าของสถานที่ใจดีนี้ Checkin คลองหก และใส่ที่ต้องการนะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับเจ้า Honda ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ คันนี้ เราแนะนำครับช่องทางการติดต่อและช่องทางการรับชมวิดีโอ YouTube ครับ ได้ความละเอียดสูงที่สุดนะครับ ใครชอบดูแบบความละเอียดสูง Facebook ครับ เรามีข้อมูล เรามีราคารถอัปเดตให้ทุกวัน และก็ ไลน์ แอดครับ แอดมาสอบถามกันได้ครับ อยู่สถานที่ใดจัดไฟแนนซ์ได้ไหม อาชีพนี้จัดไฟแนนซ์ได้หรือเปล่า แอดมาสอบถามกันครับ แล้วพบกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.